ตามกันมาเกี่ยวกับความพยายามล่าสุดในการที่จะควบคุมประชากรลิงแต่ทำยังไงที่จะดูแลเจ้าจ๋อเนี่ยให้เขามีชีวิตอยู่แบบว่าไม่ทรมานไม่ยากลำบากก็เลยมีการพยายามสร้างเป็นกรงขึ้นมาให้มีความเหมาะสมแล้วเป็นกรงที่ใหญ่นะฮะมีสามกรงใหญ่ด้วยกันกรงหนึ่งเนี่ยรับเจ้าจ๋อได้ประมาณสักสามร้อยตัว
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรวมกันสามกรงเนี่ยจะรวมกันประมาณแปดร้อยถึง หนึ่งพัน ตัวแต่ก่อนจะไปถึงหลักร้อยหลักพันตัว
อืม
ทดลองก่อนทดลองก่อนว่ากรงมีความปลอดภัยแค่ไหนหลังจากเปิดปฏิบัติการไปวันแรกวันก่อนจำได้ไหมฮะที่เรารายงานกันไปมีการจับหัวโจกได้ด้วยเมื่อวานนี้พาไปดูบรรยากาศกันหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ตัวแรกฮะ ยี่สิบเจ็ด ตัวแรกของเจ้าจ๋อครับที่มีการปล่อยเป็นที่เรียบร้อยนะฮะให้ทดลองกรงแล้วก็ความเป็นอยู่เนี่ยหนึ่งสัปดาห์ด้วยกันนะครับแล้วก็เห็นว่าจะมีการทำหมันด้วยอ่า
อ๋อ
ทำหมันเสร็จก็จะต้องมีการพักฟื้นนะฮะนี่ฮะท่านผู้ชมทางด้านของว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับคุณจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลพบุรีเจ้าหน้าที่และทีมสัตวแพทย์จากกรมปศุสัตว์ร่วมกันนะฮะปล่อยลิงจากที่จับมาจากตรงโรงแรมเอเชียนะฮะ ยี่สิบเจ็ด ตัว ทำประวัติทำหมันเรียบร้อยนะครับแล้วก็เห็นว่าลิงที่จับส่วนใหญ่เนี่ยคือทำหมันมาแล้วด้วยนะ
อ
อ่าไม่ใช่ว่าแบบไม่เคยถูกจับมาก่อนในยี่สิบเจ็ดตัวนี้มียี่สิบสี่ตัวเลยนะ
ืม
คือเกือบหมดอะที่เคยทำหมันมาแล้วเหลือทำทำหมันใหม่เนี่ยเพียงแค่สามตัวนะครับแล้วก็ได้ทำการสักทำสัญลักษณ์การทำหมันไว้ที่ตัวลิงแล้วก็พักฟื้นจากการวางยามาแล้วหนึ่งคืนปรากฏว่า
ค่ะ
ทางด้านของ หมอล็อตฮะท่านผู้ชมนายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนนะครับก็บอกว่าหลังจากทำการปล่อยลิงทั้งยี่สิบเจ็ดตัวจากกรงเล็กเข้าสู่กรงใหญ่ของสวนลิงแล้วเนี่ยพบว่าลิงได้เดินสำรวจจุดต่างๆของกรงแต่จะไปไหนเนี่ยไปเป็นกลุ่มอันนี้ถือเป็นสัญญาณยังไงหมอล็อตบอกเป็นสัญญาณที่ดีฮะถือเป็นพฤติกรรมเวลามาอยู่ที่ใหม่เนี่ย นึกถึงเหมือนคนเลยนะ
อืม
เวลาไปที่ใหม่ก็จะสำรวจก่อน
ใช
อ่าจะสำรวจไปทั่วสร้างความคุ้นเคยหลังจากนั้นคุณหมอก็จะสังเกตอาการเอ๊ะเจ้าจ๋อจะกัดกันหรือเปล่ากินอาหารที่เตรียมไว้หรือเปล่าใบไม้ที่เตรียมไว้จะกินใบอะไรเบื้องต้นพบว่าลิงไม่เครียดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวรอดูความแข็งแรงของกรงนี่แหละว่าจะรับไหวหรือเปล่าแต่เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาเดี๋ยวภายในหนึ่งสัปดาห์จะเฝ้าติดตามดูพฤติกรรมอย่างใกล้ชิดครับ
่
การเตรียมสถานที่ที่มีความพร้อมที่มีความเหมาะสมทางด้านสวัสดิภาพของตัวลิงเองนะครับการเตรียมความพร้อมในเรื่องของ สถานที่ที่จะจับลิงนะครับทีมงาน ต่างๆรวมถึงการสร้างความเข้าใจกับประชาชนในจังหวัดลพบุรี นะครับซึ่งถือว่าวันนี้เองเนี่ย เป็นนิมิตหมายที่ดีที่การดำเนินการทุกอย่างเนี่ย พร้อมนะครับแล้วเราก็มีการนำลิง จะเข้ามาทดสอบระบบ ความปลอดภัยระบบความแข็งแรงหรือแม้กระทั่งระบบทางด้านสวัสดิภาพที่เราเตรียมไว้เนี่ยเป็นระยะเวลาเจ็ดวันครับซึ่งในเจ็ดวันนี้เองเนี่ย เราก็จะดูว่าพฤติกรรมลิงเนี่ยเขาอยู่ในสถานที่แบบนี้เนี่ยเขามีความพยายามที่จะรื้อจะแงะจะแกะหรือจะพังออกมาข้างนอกหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ย อย่างไรก็ตามถ้าลิงกินอิ่มมีอาหารที่เพียงพออยู่ในพื้นที่ที่เขารู้สึกปลอดภัยโอกาสที่เขาจะออกมาข้างนอกก็ถือว่าน้อยมาก นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นไปตามขั้นตอน นะครับซึ่งซึ่งในลำดับต่อไปเนี่ย ก็จะมีการติดตามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมีการติดกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อดูเรียนรู้พฤติกรรมของลิงว่าเขามีการตอบสนองต่อสถานที่ที่เราทำให้เขาอยู่เนี่ยอย่างไรบ้าง
นี่ฮะทางหมอล็อตก็บอกว่าเดี๋ยวหนึ่งสัปดาห์นี้สังเกตพฤติกรรมสังเกตความแข็งแรงของกรงถ้าเกิดปลอดภัยเรียบร้อยดีเดี๋ยวก็จะวางแผนจับเจ้าลิงชุดต่อไปนะฮะในขณะที่คุณจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลพบุรีต้องขอบคุณทุกหน่วยงานครับที่ทำให้วันนี้สามารถปล่อยลิงชุดแรกเข้าสู่กรงที่สวนลิงโพเก้าต้นได้สำเร็จและจากการดูด้วยสายตาพบว่าลิงมีความสุขไม่เครียดก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีในการจับลิงเกเรมาไว้ที่สวนลิงแต่ลิง
นี่
ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้ก่อนหน้านี้ก็คาดการณ์ว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าเป็นฝูงเดียวกันอยู่ด้วยกัน
อืม ใช่
แต่ต้องจับตาว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดไปจับลิงจากที่อื่น
ฝูงอื่น ๆ มาเนาะ
เออจับฝูงอื่นๆจะอยู่ร่วมกันยังไงเออ
เดี๋ยวรอดูกันนะคะ แต่ว่าล็อตแรกก็ผ่านไปอย่างราบรื่นดีให้ลิงเขาปรับตัว
ครับ
แล้วก็อยู่กันข้างในอย่างมีความสุขคุณผู้ชม